ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Samkok Reborn 3D กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำตัวละครพิเศษคีย์หลักที่เอาไว้ใช้ในการไต่หอ ซึ่งถ้าเป็นทีมง่อก๊กล้วนที่แนะนำไปก่อนหน้านี้นะครับเขาก็สู้ได้แค่ชั้นที่มีระดับพลังเนี่ยไม่ต่างกันมาก อาจจะมากกว่า 2-3 แสน แต่ถ้าเป็นตัวละครที่จะมาแนะนำใน part นี้นะครับเราสามารถสู้กับหอที่มีพลังมากกว่าถึง 500,000 บวกๆได้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับ damage และก็ทีม sup ของตัวละครแล้วก็รวมถึงดาวของตัวละครด้วย ซึ่งในส่วนของตัวละครสำคัญที่ต้องใช้นะครับนั่นก็คือตัวละครนี้นั่นเองตั๋งโต๊ะถ้าเทียบกับแท้งตัวละครอื่นในการลงหอ แท้งตัวนั้นยังไม่ทันได้เปิด skill นะฮะก็ตายก่อนแล้ว แต่ถ้าเป็นตั๋งโต๊ะเนี่ยเขามีพวก skill หยุดมอนเยอะทำให้มอนล้มนะครับรวมถึงเนี่ยเขาสามารถฟื้นฟูเลือดของตัวเองได้ด้วย โดยเฉพาะถ้าไม่ตายนะครับยังเด็ดแค่เอาผ่านหอนะไม่จำเป็นต้องมีดาวก็ได้นะครับแต่ถ้ามีดาวก็จะแจ่มมากส่วนตัวละครอื่นๆนะครับอย่างที่เกริ่นตั้งแต่ใน part ที่แล้วนะครับในการลงหอของเราก็ต้องมีตัวละครพวกสถานะ CC เป็นหลักเพราะว่าถ้าเราสู้กับหอที่มีพลังเยอะกว่าเนี่ยเราจะไปยืนรับ damage บวก damage ตรงๆมันไม่ไหวอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวให้ดูทีมณปัจจุบันของผมก่อนแล้วกันนะครับตัวแท้งนะฮะหลักๆเลยใช้เป็นตั๋งโต๊ะนะครับตัวอื่นไม่รู้นะแล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมถ้าอยากจะลองแท้งตัวอื่นก็ได้นะอาจจะเป็นพวกเตียวฮุยเข้าทูแต่ถ้าเป็นพวกจิวถ่ายเนี่ยมันค่อนข้างบางนะครับไม่รอดซุนเกียนก็ไม่รอดนะครับผมก็เลยต้องมาใช้ตั๋งโต๊ะนี่แหละส่วนตัวละครอื่นที่ผมใช้อีกนะฮะก็จะเป็นไทซูจูอันนี้ก็จะเป็นสาย damage เนาะคอยเคลียร์มอนถ้าทีมของเพื่อนๆไม่ได้เล่นก็อาจจะใส่ตัวละครสายเวทนะครับเป็นพวกปังทองกุ้ยแกกาเชียงลีหลิงชีหรือจะเป็นเตียวครับเน้นตีตัวหลังก็ขึ้นอยู่กับตัวละครที่เรามีนะครับส่วนตัวละครแม่ทัพเนี่ยเอาจริงๆแนะนำเป็นอ้วนเซี่ยวนะเพราะว่าเขามี skill ทำให้ศัตรู stun แล้วก็ยังสามารถขโมยค่าความโกรธได้ด้วยแต่โดยส่วนตัวผมใช้เป็นซุนกวนนะครับจริงๆถ้าเป็นซุนกวนเนี่ย4ดาวก็จะเด็ดมากเหมือนกันโดยปกติพื้นฐานนะซุนกวนมาถึงเขาเพิ่มค่าความโกรธให้อยู่แล้วแต่ถ้าเป็น4ดาวนะครับเวลาเขา ulti ปุ๊บแล้วโล ulti หมดตัวละครก็จะฟื้นฟูค่าความโกรธหรือค่าพิโรธอีกนะครับเพิ่มเติมเข้าไปก็โดยทีมหลักๆของผมนะครับก็จะเน้นเป็นทีมใช้ท่าไม่ตายบ่อยซึ่งทำให้แน่นอนนะครับผมก็เลยขาดตัวละครโลซกไม่ได้โลซกนี่ถือว่าเป็นทีเด็ดมากเหมือนกันนะฮะที่ผมเล่นนะปัจจุบันเลยนะถึงแม้ว่า damage เขาไม่จัดนะครับก็เป็นตัวละครสาย sup ถ้าจะให้ดีนะครับตัวละครนี้ยังต่ำๆเนี่ยก็ควรที่จะต้องมี skill level 2นะครับแบ่งปันหรือ 2 ดาวขึ้นไปนะครับเพราะเวลานั้นก็จะฟื้นฟู SP โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใส่ตัว sup ก็ได้นะครับอีกตัวหนึ่งก็แล้วแต่เลยนะครับเอาเป็นตัวละครสาย CC อีกตัวหนึ่งส่วนตัวผมใช้ใต้เกี้ยวนะครับ <laughs> ก็ยังอยู่ในทีมง้อเหมือนเดิมนะแค่จะให้ดูเฉยๆว่าตั๋งโต๊ะเนี่ยเขาเด็ดจริงๆเลยครับในการไต่หอเป็นตัวสำคัญที่ขาดไม่ได้ซึ่งผมเดี๋ยวลงให้ดูก่อนนะครับกับทีมณปัจจุบันเป็นยังไง รอบนี้ใช้เป็นโลซกนะครับ ปึ๊บ ซุนกวนนะฮะกระแทกทำให้ศัตรูเนี่ยลอยขึ้น นี่ครับตั๋งโต๊ะนะฮะดูดมาฟันล้ม ใต้เกี้ยวนะครับ ก็พายุนะครับผม ไทสุจูก็เป็นตัวละครทำ damage นะฮะ ดูนะครับ ซุนกวนก็สร้างโลนะครับผมโลซกก็นี่ฮะฟื้นฟูค่าความโกรธนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรู stun ได้ด้วย การไต่หอมันก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ปั้ม และนี่เดี๋ยวผมลองให้ดูนะฮะสำหรับใครที่มีตัวละครโลติดถือได้ว่าเป็นแม่ทัพหนึ่งตัวที่เด็ดมากๆเลยนะครับเขาสามารถรวบมอนได้ดี นะฮะอันนี้ไม่มีดาวนะลองให้ดูนะฮะเข้าคู่กับตั๋งโต๊ะ ไทสุจูทำให้ตันไม่มีไทสุจูก็เล่นได้นะครับ นี่ครับผมดันไปฮะรวบ รวบแล้วก็ถ้าใส่ใต้เกี้ยวไปด้วยนะครับเขาก็จะยกทั้งฝูงเลยนะ <laughs> เรียกเป็นฝูงเลยดีกว่า เด็ดมาก ลิดบองก็ทำให้ศัตรูล้มนะครับ คือถ้าเล่นทีมแบบอย่างเงี้ยเราแทบไม่ต้องเสียเลือดยกเว้นในกรณีที่เราเจอด่านแบบฝั่งตรงข้ามก็จะเน้นเป็นพวกตัวละครล้วงอะไรแบบนั้นนะอันนั้นอาจจะค่อนข้างยากนิดนึง เราอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ ตั๋งโต๊ะนะครับผม ยังไม่ตายนะครับ เปิดดูนะฮะเลือดเต็ม ลิบองนะครับ แล้วก็โลติดนะฮะ รวบรวบรวบ จังหวะนี้ถ้าไม่ได้ใช้ไทสุจูนะไต้เกี้ยวงัดขึ้นไปแล้วนะครับ โลซกก็ทำให้ศัตรูติดมึนได้ ซึ่งตัวละครพวกนี้ มีดาวก็ดีไม่มีดาวก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน เผื่อใครอยากจะไปชั้น100นะครับอะไรประมาณนั้น ก็นี่แหละครับผมทีมที่ใช้ผ่านด่านแต่โดยพื้นฐานนะครับทีมหลักผมก็จะใช้เป็นแบบนี้ ยิ่งถ้าเรามีชุดของตัวละครหลักด้วยแล้วนะครับ อาจจะเปิดโล่ได้ไวมากตั๋งโต๊ะเนี่ยก็แทบไม่ตายเลยนะครับจะถึกมากกว่านี้อีก รวบนะฮะ โลโซเข้าไปฮะฟื้นฟู energy ไทซูจูกระซวกไส้ แทงเข้าไป อย่าทำให้ศัตรูได้ยืนครับ <laughs> ต้องตีแบบต่อเนื่อง งั้นเดี๋ยวเราไม่ไหวนะฮะ การยืนรับ damage ไม่ใช่คำตอบนะครับ แต่การที่เราใส่สถานะศัตรูเนี่ยมันจะผ่านได้ง่าย ดูดและแทง แจมโพดในการที่เราจะสลับตำแหน่งนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าในด่านนั้นเราเจอ NPC เป็นแบบไหน ถ้าเจอ NPC ยิงไกลแบบนี้เราอาจจะสลับเปลี่ยนไต้เกี้ยวออกผมก็จะใช้เป็นดิบองนะครับแล้วก็อาจจะเปลี่ยนไทสุจูนะครับ ไป mark เป้าตัวหลัง ให้เขาปาไปไทสุจูเหมือนกันไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับ บึ้ม หยุดได้นะครับ skill แค่หยุดได้หนึ่ง skill นี้ก็ถือว่าเด็ดแล้วนะ ที่เหลือก็เอาตัวรอดเอานะครับด้วย skill ถ้าไม่ตายนะครับ แทงล้มนะฮะ ทำให้ศัตรูติด stun แล้วก็เปิดโล่อะไรพวกนี้ แทงล้มไปอีก หลักๆแค่สลับตำแหน่งก็พอนะครับ บ้อม เห็นไหมแค่นี้ศัตรูก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ ลุยกันต่อนะครับชั้น104ลองดูครับ กระแทกนะ แต่มีตัวขัดจังหวะอยู่นะครับตัวเอกตายไม่เป็นไร ก็ซวกไปไทสุจู งานที่ปอนฮะรวบขา <laughs> ปืบดูดและสาบ ไม่ต้องลุก ตันต่อนะครับฟื้นฟูความโกรธรัวๆลดโกรธฝั่งชาวบ้านเขาอีก ป้าบ ปั่น อีกนิดนึง อีก3ตัวนะครับ จะตายอยู่นะถึกมาก แทงถึกมาก เรียบร้อยครับผมชั้นถัดมานะครับชั้นนี้อาจจะเล่นลำบาก เพราะดูจากกุ้ยแก เดี๋ยวลองใช้เป็นเสี่ยวเกี้ยวดูนะครับ เดี๋ยวลองใช้เป็นใต้เกี้ยวดูนะครับ ออกสับไปแล้วโอเครวบขึ้น เปิดโล่ ลดโกด แทงยังถึกอยู่ลอยขึ้นไปหมด ปลื้บหายไปแล้วตัวแทงเขา เหลือตัว damage กับตัว sup นะครับ แต่ตัวเอกเราตายไปแล้วนะ ไม่ริบบองก็ใต้เกี้ยวเนี่ยเปลี่ยน2ตัวนี้ <laughs> เรียบร้อยครับ ได้อยู่ นี่105นะ106อันนี้เราเจอตัวธนูเลยนะครับก็อาจจะต้องให้ไทซูจูเนี่ยไปไว้ข้างบน รอดไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ ไม่แน่อาจจะต้องยิงเฉียงนะครับ <laughs> skill แทงเฉียง คาซับก่อนก็ดีเหมือนกันนะ ดูดมา หลบรัวๆ ก็เรียบร้อยครับผม ผ่านอยู่ และนี่นะครับก็คือตัวละครหลักสำคัญที่เอาไว้ใช้ในการไต่หอ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องอัพดาวก็ได้ แต่ถ้าอัพดาวด้วยก็จะดีมาก แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็หาของใส่เขาเนี่ยถึกๆหน่อย ถ้าเราอยากให้เขาแท้งกันนะไม่งั้นตัวละครเนี่ยจะค่อนข้างบางและอาจจะยืนไม่ไหวนะครับ ซึ่งสำหรับใน part นี้ก็มาไกด์ให้เท่านี้ดีกว่านะครับสำหรับตัวละครตั๋งโต๊ะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆสักนิดนึง ถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วก็สำหรับลิงก์ดาวน์โหลดเกม Samkok Reborn 3D เนี่ยก็อยู่ใต้ล่าง description ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลย ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ part นี้ไปแล้วครับผม bye bye ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย